This video sponsor by EA ขอบคุณ EA ที่ให้โค้ดเกม The Sims 1 Legacy มาเล่นด้วยนะครับ อยู่กับผมฟุกเองครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Sims 1 นะครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนะผมก็มีโอกาสได้เล่น The Sims ในร้านเกมด้วยนะ แม่งโคตรว้าวเลยตอนนั้นเอาไปโม้กับเพื่อนที่โรงเรียนได้เป็นตุเป็นตะเลยฮะ แต่ว่าตอนนั้นนะผมก็ยังเป็นเด็กน้อยอะนะ ได้เล่นก็ยังไม่เยอะมากนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเกมด้วยซ้ำล่าสุด EA ก็ได้นำ The Sims Legacy Collection หรือ The Sims 1 กลับมาวางขายแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้นะคนดู ในทุกๆภาคเนี่ยอาชีพที่เหมือนจะรวยที่สุดก็น่าจะเป็นอาชีพวาดรูปใช่ไหมฮะคนดู เพราะงั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมจะมาลองสร้างตัวละครที่เป็นศิลปินวาดรูปกันบ้างฮะ แล้วมาดูซิว่าใน The Sims 1 เนี่ยเราจะรวยได้จากการวาดรูปได้หรือเปล่าครับ เอาล่ะกลับมาในครั้งนี้เรามาสร้างตัวละครกันดีกว่าครับ ใส่นามสกุลของคุณนามสกุลเบอร์เริ่มเทิมเพิ่มซิมเข้าไปหุ้ยชุดไหมไทยใจตะวัน ระบบการสร้างของมันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับซิมภาคปัจจุบันไม่ได้เล่นนานมากนะครับ กลับมาเจอกับระบบการสร้างของซิมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะแปลกๆดีนะกับชุดไหมไทยใจตะวันนะครับเปลี่ยนหน้าตาทรงผมตัวละครเยอะมากๆเลยนะอ่าแล้วตอนนี้ผมก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วไอ้หนุ่มคนนี้เขาจะชื่อว่าอันยาวนามสกุลเบอร์เริ่มเทิมไว้ผมทรงหม้อฮอกแล้วก็เสื้อฮาวายกางเกงขาสั้น อุปนิสัยนะครับผมจะเลือกเป็นคนกลางๆแล้วกันนะผมจำไม่ได้เลยนะว่าเลือกอันไหนมันดีที่สุดนะแต่ว่าตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะผมก็เลือกอันกลางๆมาก่อนนะนะมันก็น่าจะดีที่สุดนะย้ายเข้าครัวเรือนกูจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ก็มีบ้านหลายหลังเลยนะครับผมให้เราได้เข้าไปสิงสู่นะฮะแต่ว่าผมก็จะเลือกเป็นพื้นที่เปล่าละกันนะนะเราเลือกเป็นตรงนี้แล้วกันนะต้นไม้เยอะดีนะครับผมเผื่อจะได้ทำอะไรได้บ้างนะยินดีต้อนรับอืมโอ้โห ลืมวิธีการเล่นกันไปแล้วฮะมาถึงเราก็จะต้องมีบ้านง่อยๆก่อนประตูโอ้โหประตูบ้านง่อยๆหนึ่งอันแล้วก็ประตูหนึ่งอันอืมเป็นบ้านไม้ละกันเราจะสร้างกำแพงขึ้นมาอีกครับเป็นตรงนี้ในตอนเด็กนะผมก็จะเลือกพื้นห้องน้ำเป็นสีแบบนี้ตลอดเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะนะเฮ้ยก็พอได้อยู่แล้วตอนนี้บ้านก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเนี่ยเป็นแบบเหลี่ยมๆง่ายๆโง่ๆตามสไตล์ช่องของเรานะครับอันนี้ละกันหน้าต่างนี่เลยเฟี้ยวๆอืมโอ้โหบ้านสว่างสุดๆนี่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้บ้านแบบว่าฉบับรวดเร็ว <laughs> เน้นไวไว้ก่อนเน้นไวในส่วนของห้องน้ำนั้นก็จะเป็นชักโครกอันดีอันเดิมแล้วก็เป็นอันนี้นี่เครื่องครัวห้างสุดๆเครื่องกำจัดขยะถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องใช้เครื่องปั่นนะเครื่องปั่นก็สำคัญนะนะที่นอนพลังงานบวกสิบนะครับนี่เลยโอ้โหบวกสิบมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะใช่ไหมโต๊ะคอมก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะนะเก้าอี้ห้างๆโอเคเอาให้โอเคครับคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งอันครับในภาคนี้นะโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสัญญาณเตือนภัยน่าจะอยู่ในรีโมทอันไหนวะอันนี้น่าจะสัญญาณกันขโมยเอาติดสัญญาณกันขโมยด้วยสัญญาณกันควันอีกหนึ่งอันเราน่าจะ safe ที่สุดแล้วนะโอเคเรายังไม่มีทีวีเลยเดี๋ยวเลือกเป็นทีวีหน่อยละกันนะนะเป็นโซฟานี้ละกันนะครับขาตั้งการวาดรูปฮะหนังสือเวทมนต์เริ่มต้นที่นี่เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะครับนะมันน่าจะเกี่ยวกับเวทมนต์หรือเปล่านะไม่รู้ว่าเขามัดรวมภาคเวทมนต์มาให้ด้วยหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะครับถามเกี่ยวกับพ่อค้าเวทมนต์แล้วกันเอาเจ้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 า <laughs> ส่วนการควบคุมไฟฟ้าของอุปกรณ์นี้ต้องการไม้กายสิทธิ์ของแท้จากบริษัท Magico กรุณาหามาสักอันก่อนที่จะลองเข้าสู่ท่านี้อีกครั้ง อ๋อ ตายแล้วเหมือนกับว่าจะต้องมีคาถาวิเศษผักกระเฉดต้มยำถึงจะสามารถ ไม่ลองแล้วก็ได้ เฮ้ยชายลึกลับอย่างนั้นเหรอมีไอ้หนุ่มคนนึงส่งกล่องปริศนามาให้นะครับเฮ้ยมันน่าจะเชื่อมต่อถึงกันหรือเปล่านะชุดเริ่มฝึกเวทมนต์ของบริษัทเมจิโก้เดียวเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนว่าเราจะได้ของมาเอ้าแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งซื้อมาใช่ไหมมันจะมีเอ่อทางที่กระโดดไปนะครับน่าจะไปที่ร้านค้าได้นะสำหรับทางนี้นะครับไปแล้วฮะ ว้าวอู้เหมือนจะมีแหล่งท่องเที่ยวให้ดูเต็มเลยนะสวนสนุกนี้แล้วกันนะนะน่าจะใหญ่ที่สุดมาถึงเลยครับกับพี่อันยาวเบอเริ่มเทิมมะโอ้ในตรงนี้เหมือนกับจะมีบูธเกมด้วยครับแล้วก็มีหยอดเหรียญดูดวงเอาเราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องดวงอยู่แล้วครับจัดหน่อยฮะสองเหรียญเมื่อโลกรอบๆตัวคุณเหมือนกำลังจะพังทลายเหรียญอีกอันจะปลดล็อกชะตากรรมใหม่อ่าโอเคเอาลองดูแล้วกันระวังพวกที่ดูเหมือนจะใช้หยอดเหรียญเพิ่มเพื่อจะฟังต่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลอกกินตังค์กูหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ลองเล่นเกมหน่อยฮะ นี่ แล้วก็ลองดูนี่หน่อยครับเฉพาะเหรียญ Magic Town แท้เท่านั้นอ๋อจะต้องใช้เหรียญ Magic Town นะครับผมในการซื้อนะถ้าคุณมีน้ำผลไม้ Elder โอ้โหทำไมไอ้พวกนี้มันแลกเปลี่ยนอะไรกันวุ่นวายเลยวะ <laughs> คือต้องมีของตามที่มันบอกนะเฮ้ยงู โอ้ให้ตายเถอะ <laughs> โอ้เก่ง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 โอ้โหบังในสุดยอดอ่ะลองลองมั่ง <laughs> โอ้ไม่ได้เรื่องเลยนี่นี่นายจ๋าไม่ไหวไม่ไหวนี่ดีดูอีนี่ อืม โอ้โห ขอให้งูฉกสักทีเถอะไอ้บังเดี๋ยวอันนี้คือไอ้หนุ่มปริศนาคนนั้นนี่นะชายลึกลับ เราสามารถซื้อไม้กายสิทธิ์กับเขาได้ฮะขอซื้อไม้กายสิทธิ์หน่อยได้ไหม นี่ได้มาแล้วห้าสิบบาทตอนนี้เราก็มีไม้กายสิทธิ์แล้วนะเดี๋ยวผมจะเลือกที่จะกลับบ้านก่อนแล้วกันนะนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับปริศนานี้สักเท่าไหร่เพิ่งรู้ว่าไอ้ตู้เย็นอันนี้มันเป็นตู้เย็นที่ทานแค่อาหารว่างนี่นะเอานี้แล้วกันนะตู้เย็นพันสองนะครับอืมแล้วก็ซื้ออ่างล้างมือหน่อยแล้วกันหนึ่งอันนะฮะเออก่อนจะนอนอ่ะวาดรูปหน่อยสักทีฮะลองดูฮะอืมได้คะแนนสร้างสรรค์มาหนึ่งครับมีไม้กายสิทธิ์หนึ่งอันแล้วก็เหรียญเมจิกหนึ่งอันนะว่างงานอยู่แล้วก็มี skill ประมาณนี้ครับการทำอาหารงานช่างไหวพริบร่างกายตะกะแล้วก็สร้างสรรค์นะ เฮ้ยเอ้าชิบหาย เดี๋ยว ไฟไหม้ โอ้ย เดี๋ยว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 ตั้งสติตั้งสติไปไหนทำยังไงไปอำเภอดับไฟก่อนนะโอ้โหไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดง่ายขนาดนี้นะ อุ้ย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 โอ้โหติด speed อือหือ นักผจญเพลิงมาช่วยนะครับยังดีนะติดสัญญาณกันขโมยครับไม่งั้นได้มีโอกาสที่จะม่องในบ้านได้อะนะโถ่มาวันแรกก็ไฟไหม้บ้านแล้วละกูโอเคเดี๋ยวผมจะลองไม่หางานแล้วกันนะคนดูนะผมจะลองวาดรูปไปเรื่อยๆนะครับโอ้ไม่นะมีสกังตัวหนึ่งตัดสินใจที่จะเอาที่ดินบ้านของคุณนะทำรังใหม่ของมันมีสกังนี่ไงโอ้โหอ่ะลองดูซิลองลองดูหน่อยน้องสกังน้องอ่ะลองดูเฮ้ยเจ้าโห เศร้าเศร้าลาเศร้าลาใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนโอ้ยโอ้ยอื้อหือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยฮะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงใส่อย่างเดียวฮะโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องใช้มาตรการเด็ดขาดกับเจ้าเว้ย สกังตดใส่โทรไปบริการแล้วก็เจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์ครับต้องโดนไอ้เจ้าสกังโอ้ยี่สิบบาทครับต่อชั่วโมงโอเคจะมีคนไปเร็วๆนี่แหละไปเราไปวาดรูปต่อเอ้าฉันไม่มีอารมณ์วาดรูปในตอนนี้เนี่ยให้ตายเถอะไปแล้วฮะสกัง <laughs> โดนแล้ว <laughs> โดนเลยยี่สิบบาทไอ้เจ้าตะกังเสิร์ฟอาหารเช้านั่นแหละกันเฮ้ยเอาไฟไหม้ก็โอ้ <laughs> ชิบหายวันๆไม่ได้ทำอะไร เออเราลองกินเป็นอาหารว่างกันแล้วกันนะตื่นมาวาดรูปต่อครับโอเคได้คะแนนสร้างสรรค์มาอีกหนึ่งครับขายรูปภาพหน่อยอุ้ยรูปแรกได้บาทเดียวโถ่เอ้ยอ่า ขายรูปโอ้หกบาท <laughs> แปดบาทโอ้โหเราก็น่าจะเลี้ยงหมาได้ใช่ไหมเอาเป็นว่าเราซื้ออันนี้บ้านหมาก็แล้วกันนะสองร้อยตื่นมากิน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 เสร็จแล้วเราก็วาดรูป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 โอเคได้มาอีกหนึ่งแต้มขายรูปครับแปดบาทโอ้โห โอ้โหมันจะรวยได้จริงไหมว่าจากการขายรูปเดี๋ยวเราจะลองเรียกรถแท็กซี่หน่อยละกันนะครับผมไปย่านชุมชนนะรอรถแท็กซี่กันมาแล้วครับรถรางของเราครับ อ่าไปแล้วโอเค สวยงามอืมกูจะไปซื้อหมาที่ไหนได้บ้างเนี่ย โอ้โหชอบดนตรีมาก มาแล้วฮะสถานที่ที่เราจะมาซื้อน้องหมานะฮะซื้อหมากลับบ้านตรงกลางนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะเนี่ยจะมีน้องหมากับน้องแมวให้เลือกเก็บฉันนะครับผมจะเลือกเป็นตัวสีขาวแล้วกันนะน้องเอ้าสีขาวแมวเหรอซื้อแมวแล้วซื้อแมวเอาอุ้ยน่ารักจังเลยฮะไอ้น้องเห็นแล้วถูกชะตาผมจะเลือกเป็นแมวสีนี้แล้วกันนะนะน่ารักดีไปจัดไปน้องแมวทำการซื้อแมวไปที่เรียบร้อยครับสามเก้าเก้าน้องพุซซี่แล้วกันกลับมาที่บ้านเลยครับตอนนี้ตังเราก็เริ่มล่อยหลอลงไปเรื่อยๆครับเฮ้ยลืมไปเรายังไม่ได้ซื้อของให้เจ้าพุซซี่เลยนี่นะชามข้าวให้พุซซี่คอนโดแมวหนึ่งอันที่ฝนเล็บโอเคแล้วก็บ้านหมาขายทิ้งแม่งจะซื้อหมาได้แมวกูเอ๊เหมือนไฟในบ้านจะโดนตัดหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงจ่ายบินสองร้อย <laughs> ต้องดูรายการตลกสินะหรือว่ารายการการ์ตูนนี่แหละความสนุกสนานจะเพิ่มเร็วมากๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องแมวนะครับก็เป็นตัวช่วยที่ดีในการที่จะเพิ่มค่าสังคมนะมีน้องแมวก็ดีอยู่มากวาดรูปหน่อยวาดรูปโอ้โหไม่ได้วาดรูปนานละนี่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 ได้กี่บาทกันมาเพื่อนเริ่มขายรูปได้แพงขึ้นแล้วครับสี่สิบบาทโอ้ไวไวเฮ้ยจะเอาจะไฟไหม้อีกแล้ว <laughs> สามรอบครับแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับแล้วก็เจ้าพุทซี่ต้องฉี่ให้มันดีมันทางนะรู้ไหมโอ้ข้างนอกตอนนี้คือแบบเละเทะตุ้มเม้งมากได้ความคิดสร้างสรรค์มาเกือบจะเต็มนะครับตอนนี้อีกสองขีดนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้า skill มันเต็มแล้วนะจะสามารถวาดรูปและขายได้ในราคาเท่าไหร่นะครับจ่ายบิลอีกนะครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โหหน้าบ้านกู <laughs> แมงกระจัวเดินกันให้เพ่ในบ้านหมดเดินเข้าไปถึงในบ้านแล้วชิบหายในเช้าวันนี้ครับเขาบอกว่าหนังสือพิมพ์ไม่มาส่งแล้วเพราะว่าหนังสือพิมพ์เราเยอะเกินไปนะครับต้องเคลียร์หน้าบ้านด้วยนะไม่ค่อยได้เคลียร์เลย แต่ยังดียังมีน้องแมว ในการที่จะกำจัดพวกมดหนูแมลงสาบให้ได้นะ อืมอุ้ยขายรูปได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู เฮ้ยโทรศัพท์เอ้าภาพก่อนหน้านี้และหลังของคุณจะลงตีพิมพ์ในนิตยสารอะฮั่นคุณได้รับรางวัล หนึ่งพันสามร้อย อู้แจ๋วเลยนะครับผมแสดงว่ารูปที่เราขายไปเนี่ยใช้ได้เลยนะเอ๊ะเราเหมือนเราต้องซื้อที่ฉี่ให้แมวหรือเปล่านะเนี่ย comfort เก้าพันอ่าน่าจะใช่นะอันนี้น่าจะทำให้แมวของเรานะครับฉี่เป็นที่เป็นทางมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนอ่างในบ้านด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็ส้วมด้วยนะครับส้วมเป็นนี้แล้วกันนะสูงสูงยาวๆแปลกๆดีนี่ลองประเดิมส้วมใหม่อืมถ่ายให้เต็มกราฟ สามสิบห้าบาทนี่ขนาด skill เยอะแล้วเนี่ยเราก็ยังขายรูปได้ราคาไม่แพงมากนะแต่ว่าในภาคนี้นะครับมันมีความสบายเข้ามาด้วยเนาะขยันนั่งหน่อยขยันพักขยันผ่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วลุกมาวาดรูปต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแสดงว่าก่อนอันนี้ก็อาจจะขายได้ประมาณนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบห้า โอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะได้คะแนนตันแล้วนะครับตอนนี้แต่พูดถึงว่าเราก็ทำอาหารกินเองทุกมื้อนะมันก็ยังไม่เพิ่มคะแนนทำอาหารให้อีกเหรอจ่ายบินไปสองร้อยห้าสิบหกครับเล่นกับเจ้าพุทซี่ซะหน่อยแล้วกัน เอาหลับ <laughs> หลับคาอ่างที่ผายอาจจะง่วงไปหน่อยฮะเราก็เหมือนเดิมครับวาดรูปต่อหลังจากที่ skill เต็มแล้วครับเราจะมาลองดูว่าจะสามารถขายรูปได้ในราคาเท่าไหร่ครับชอบมีเสียงน่ากลัวมาเลยตลอดเลยน่าจะเป็นเนี่ยไอ้ตัวนี้ กัดกันกับแรคคูนนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับเราถ้าแมวของเราเจ้าพุซซี่ยังอยู่นี่ก็ไม่เป็นไรนี่กอดหน่อยกอดน้องอืมอืมอืมเอาขายรูปหน่อยครับร้อยหกสิบหกบาทครับนี่คือการปั๊มเงินที่ดีที่สุดเอาวาดรูปต่อจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเพื่อนอืมมาโถยบึ๋งร้อยหกสิบหกบาทอ่าก็น่าจะได้ขายได้ประมาณนี้แหละใช่ไหมร้อยหกสิบหกบาทหาเอเจนซี่อย่างนั้นล่ะเอเจนซี่ดาราหน้าใหม่แห่งซิมซิตี้เราขอเสนอดาราของวันนี้ในวันพรุ่งนี้และวันเมื่อวานหากคุณมองหาความดังอยากเซ็นสัญญาหรือเปล่าเหมือนว่าอันนี้น่าจะคลิกไปแล้วเป็นดารานะอ่ะลองดูแล้วกันยินดีด้วยต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดาราแล้วดาวรุ่งมองหางานในสตูดิโอทาวแค่โทรมาเรียกเราแล้วเราจะส่งรถไปรับทันทีอีกหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทที่ขายอยู่ทุกวันเนี่ยคือไม่ใช่อะไรก็อยากจะรู้ว่ามันจะเยอะกว่านี้ไหมนะการลงทุนของคุณทำให้ได้ผลแบ่งกำไรห้าร้อยห้าสิบเอ้าอะไรวะเนี่ยจะวาดรูปวันนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าเมืองกันไป downtown เอาไป Studio Town แล้วกันจัดไปครับมีรถมารับถึงบ้านรถโฟล์กงิ้วโอ้โหมาที่ไหนเนี่ย Studio Town อ่ามาถึงแล้วครับโอ้โหที่นี่ก็คือแบบ luxury สุดๆอะรู้สึกเหมือนจะมีคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยครับนี่คนนี้คริสติน่าอาเกล่าร่วมด้วยอ่ะกูไปร่วมกับเขาด้วยเอาไปมั่ว มั่วบ้านงานไปนั่งส่องอะไรอยู่ทุกอย่างนี่เลยก็จะเป็นส่วนที่เราจะได้มาโชว์ศักยภาพครับ ให้ความบันเทิงหน่อย ลองดูขึ้นเวทีละอืม เริ่มจัดเลยฮะ ให้ความสุขเป็นของคนร้องส่วนความทุกข์เป็นของคนฟังฮะการแสดงของคุณต้องปรับปรุงบางทีคุณควรจะฝึกซ้อมหน้ากระจกอีกหน่อยก่อนที่จะออกไปเจอคนดูจริงๆอีกครั้งโอ้ยพี่อันยาวกลับบ้านดีกว่าผมจะทำการ challenge พี่อันยาวนะครับผมโดยการให้เงินของพี่อันยาวเนี่ยนะครับผมกลับไปเหลือศูนย์บาทนั่นเองฮะคนดูฮะเราจะทำการอัปเกรดนี่ของอุปกรณ์ต่างๆภายในครัวให้พี่อันยาวหน่อยละกันนะครับนี่เลย หนึ่ พันหกร้อย นะครับอืมเอาตัวท็อปไปเลยครับแล้วก็เหลือเงินอีกเก้าสิบเจ็ดบาทฮะอ่าโอเคอีกเก้าสิบเจ็ดบาทเราสามารถซื้อโคมไฟมาใส่ตรงนี้ได้ครับตอนนี้พี่อันยาวก็จะเหลือเงินอยู่ทั้งหมดหกบาทแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถอยู่ได้จากอาชีพวาดรูปได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดรูปกันเลยครับพี่อันยาวการวาดรูปก็คงไม่เป็นอะไรที่ยากสำหรับพี่อันยาวอีกแล้วนะฮะอ่าโอเคครับเสร็จไปแล้วครับหนึ่งรูปขายทิ้งเลยฮะหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทครับแล้วก็ให้พี่อันยาวใช้ชีวิตต่อไปฮะอ่าเงินเนี่ยก็ต้องใช้ทุกวันนะครับถ้าวันไหนไม่ลุกมาวาดรูปเนี่ยคือเจ๊งแน่นอนนะต้องประหยัดหน่อยเล่นก็จะพุทซี่หน่อยชิลชิลวาดไปเรื่อยขายรูปอีกครับหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทครับพี่อันยาวเริ่มเทิมไม่เอาแล้วโอ้โหกูไม่เอากูไม่วาดรูปแล้วไม่อยากวาดทั้งนั้นฉันไม่มีอารมณ์วาดรูปนะไม่วันนี้นะฉันไม่อยากวาดรูปอีกแล้วนะโอ้ไม่มีอารมณ์เอาซะเลยนะอย่างนั้นให้พี่อันยาวไปเล่นเกมแล้วกันนะในวันนี้ได้รับจดหมายจ่ายบิลอีกสองร้อยครับเอ้ยจำได้ว่าเพิ่งจ่ายไปไม่กี่วันนี้นี่นี่เองไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเอาไฟไหม้ก็โอ้ยแม่งไหม้โคตรบ่อยแล้วตอนนี้พี่อันยาวก็ไม่เอาอะไรเลยครับวันๆกินแต่ขนม เกลื่อนบ้านไปหมดแล้วตอนนี้เงินเราก็ลอยหลอลงไปทุกทีเหลืออยู่เก้าบาทนะฮะพี่แกไม่มาวาดเนี่ยโอ้โหตังค์หมดแน่นอนนะท้องร้องเลยไม่มีเงินก็ไม่มีอาหารไว้ตุนในตู้เย็นออกไปหาเงินมาซะ <laughs> แล้วตู้เย็นของคุณจะเต็มขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์แล้วชาวซิมของคุณก็ได้กินอย่างเต็มอิ่มนะครับคุณหมายความว่าไงไม่มีเงินพอจ่ายค่าจ้างฉันและฉันจะเอาของของคุณไปสักอย่างแทนค่าจ้างเอ้ามันเอา <laughs> มันเอาเก้าอี้กูไปใช่ไหมโถ่เอ้ยแล้ววันนี้เหมือนจะมีบิลค่าไฟมาอีกแล้วปะเนี่ยโดนอีกเท่าไหร่วะเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้าโอ้ยเงินเติมอาหารให้เจ้าพุซซี่ก็ไม่มีฮะตอนนี้ล่อยหลอบอแบไปหมดโอ้โหหมดหมดเกลี้ยงโอ้ยหมด <laughs> มันเปิดรัวเลยชิบหาย <laughs> เปิดตู้เย็นรัวเลยโอ้คนมันหิวอ่ะชิบหายให้พี่อันยาวไปวาดรูปครับไม่เอา ไม่เอาอย่างเดียวเลยปฏิเสธ <laughs> ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่านไม่นะฉันไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นในตอนนี้นะไม่มีอารมณ์มาซะเลยนะหนี้ครัวเรือนของเราก็เยอะมากๆเลยครับสามฉบับเข้าไปแล้วสองร้อย สองร้อย สองร้อยกว่าบาทอือหือแล้วพี่อันยาวก็บ้านรกไปหมดเลยครับไม่มีเงินทำอะไรเลยตอนนี้ เพราะว่าพี่อันยาวไม่ยอมไปวาดรูปนะครับ มีคอมก็ไม่มีเก้าอี้เล่นไม่ได้คราวนี้เริ่มส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับพอเวลามันหิวมากๆก็นอนไม่หลับเอายืนหลับเลย <laughs> ยืนหลับแม่งเลยตื่นกันเพื่อนโอ้ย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 หงุดหงิดหงุดหงิดมันเริ่มส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับพอเวลาหิวมากๆก็นอนไม่หลับนะคราวนี้นอนที่เตียงไม่ได้แต่ว่างีบที่โซฟาได้นะเอาแล้วไงโอ้โหในที่สุดครับอือหือ <laughs> เฮ้ยไอ้เจ้าพุซซี่ม่องเหรอ เฮ้ยเอากูนี่หว่าชิบหายโอ้โห หิวตายไปเถอะเว้ยโอ้พุซซี่เพิ่งจะถึงแก่กรรมเอ้าแม้ร่างกายจะเสื่อมสลายแต่วิญญาณเขาจะอยู่กับเราตลอดไปปะโถเอ้ยพุซซี่ก็ม่องเหมือนกันเหรอโอ้โหเจ้าแมวน้อยตายเลยพี่อันยาวเบอเริ่มเทิมมันก็เหมือนจะโดนนะเขาด้วยนะขอให้ไปสู่สุคติอันยาวเพื่อจะถึงแก่กรรมแม้ร่างกายเขาจะเสื่อมสลายแต่วิญญาณเขาจะอยู่กับเราตลอดไปนะ เรียบร้อยครับโอ้โหปิดตำนานนะสำหรับศิลปินการวาดรูปของเราครับชีวิตคนเราก็ไม่แน่นอนนะครับระหว่างการรวยกับการตายไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ขยันทำมาหากินเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นแบบพี่อันยาวได้นะคือพี่อันยาวเนี่ยเขา skill การวาดรูปเนี่ยเต็มแล้วนะครับแต่ว่าเขาแบบมีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีนะในแต่ละวันนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะวาดรูปอะเนาะถ้าทักษะความสร้างสรรค์เต็มนะครับเราก็จะวาดรูปขายได้ครั้งหนึ่งรูปละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากโทรศัพท์ด้วยนะครับมันเป็นรางวัลเกี่ยวกับรูปภาพของเรานะครับก็มีโอกาสได้เงินที่เยอะขึ้นเนาะหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยคือค่าอาหารมันแบบแค่สิบ ยี่สิบ บาทเองเติมอาหารให้น้องแมวครั้งละสิบห้าบาทอย่างเงี้ยคือเงินมันไม่ได้เฟ้ออะไรนะผมขายรูปได้วันละรูปสองรูปเนี่ยมันก็พอจะอยู่ได้ละสำหรับเกมนี้นะครับ ก็สำหรับคนดูนะครับถ้ามี trick ในการเล่น The Sims หนึ่ง อีกนะครับผมที่พอจะจำกันได้นะครับหรือว่าใครรู้นะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับมันมี trick ในการหาเงินได้มากกว่านี้ไหมก็เหมือนภาค Legacy เนี่ยนะครับผมเขาจะมัดรวมภาคเสริมมาให้อีกเยอะแยะเลยนะครับผมให้ได้ไปลองกันนะนะเดี๋ยวผมจะหาวิธีเล่นแล้วก็มาเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผมบอกตามตรงว่าตอนนั้นนะผมก็เด็กน้อยมากๆนะที่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำที่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลุยกันต่อสำหรับเส้นทางการเป็นดารานะใครที่อยากให้มีคลิปแบบนี้อีกนะครับผมก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมกับพี่อันยาวเบอเริ่มเทิมฮะ